ผ่านเหตุการณ์มา1สัปดาห์ครับแรงระเบิดคาร์บอมยังทิ้งร่องรอยให้เห็นนะครับหลุมยุบจากแรงระเบิดซากรถที่ใช้ทำระเบิดและอาคารเสียหายจำนวนหนึ่ง
กดตึ๊ดกดรีโมทก็ตุ้มเลยเห็นรอยยุบเลย
ในอำเภอสุไหงโกลกในชุดขาวเพิ่งกลับจากพิธีพระราชทานเพลิงศพหนึ่งในอาสาที่เสียชีวิตครับสละเวลามาพูดคุยกับพวกเราก่อนไปภารกิจดูแลอสที่ยังบาดเจ็บสาหัส
โซนนี้ทั้งหมดเดิมเนี่ยจะเป็น
ครับ
ตั้งแต่นี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโซนที่ทำหนังสือเดินทางนะชั่วคราวก็คือ
ครับ
border pass เนี่ยโซนทั้งหมดเลย
ครับ
เพราะว่าด้วยมันติดนะ ติดกับ
อืม
รถเก๋งที่คาร์บอมพอดีมันก็เลยห้องนี้ดูกระทบมากที่สุดในบรรดาทุกห้องแล้ว
ครับ ปกติตรงนี้นี่คนแน่นวันหนึ่งสักเท่าไหร่ครับ
300 คนครับมาใช้บริการก็จะมีพี่น้องประชาชนมานั่งรอตรงนี้แล้วก็ถึงเวลาก็เข้าไปใช้บริการในห้องนี้ครับ
300 คน อ๋อ ครับแล้วแบบนี้มันกระทบเยอะไหมครับพอเจอระเบิดแบบนี้
ตอนนี้ท่านทางปลัดกระทรวงเองฮะปลัดกระทรวงมหาดไทยเองท่านอธิบดีก็ได้เร่งรัดมาทำยังไงก็ได้ให้เปิดให้บริการการทำ border pass ให้เร็วที่สุด
อืม
นะครับ ก็ได้เมื่อวานได้ส่งเจ้าหน้าที่แล้ววันนี้ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่มาอีกนะครับก็เราจะย้าย นะครับจากตรงนี้ไปไว้ข้างในฮะข้างใน
อ่าครับ
เพราะว่า
อ๋อเจ้าหน้าที่ไปอยู่ข้างในแทน
ใช่ครับอุปกรณ์ฮะอุปกรณ์ก็จะโยกจากตรงนี้ไปอยู่ข้างในด้วย
ครับ ครับ
อุปกรณ์ที่เสียทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะซ่อมแล้ว
ครับ
นะครับซ่อมแล้ว
แต่ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคนครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้บริการครับ
อ๋อเตรียมไว้ก่อนเฉย
เตรียม เรามีแผนว่าจะเปิดพรุ่งนี้ครับ
ๆอืม
ตอนนี้ช่างกำลังเทสระบ
ครับ
บว่าใช้ได้ไหม
อืม
ถ้าใช้ได้ก็คือพรุ่งนี้เราเปิดให้บริการเลย
ครับ
แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องให้แก้ไข ซ่อมแซมอุปกรณ์เรียบร้อยก่อน
เป็นยังไงบ้างครับสวัสดีครับพี่ๆครับ ขวัญกำลังใจยังดีอยู่นะครับ
สุไหงโกลกเป็นเมืองใหญ่ครับอดีตเคยเป็นเมืองการค้าชายแดนสำคัญมีด่านพรมแดนติดกับมาเลเซียจึงมีผู้คนจากฝั่งนั้นแวะเวียนมาท่องเที่ยวและค้าขาย แม้ช่วง 20 ปีหลังเหตุความไม่สงบที่นี่จะซบเซาไปบ้างนะครับแต่สุไหงโกลกก็ยังได้ต้อนรับผู้คนจากหลายพื้นที่อยู่เสมอ จนกระทั่งเหตุระเบิดครั้งล่าสุดที่เสมือนเป็นฝันร้ายสะเทือนเดือนถือศีลอด
กำลังใจเขายังดีอยู่นะพูดถึงแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ครับ
เที่ยว
ครับ
หายไปส่วน
นักท่องเที่ยวหายเพราะปกตินี่ถ้ายิ่งเป็นศุกร์เสาร์ช่วงนี้มาเลเซียน่าจะเข้ามาเที่ยวเยอะ
ซุปในวันหยุดของฝั่งมาเลอยู่แล้วครับเขาก็จะเข้ามาเที่ยวที่
ครับ หายไปเยอะไหมครับ
ก็ครึ่งครึ่งที่
ครึ่งครึ่งเลยเหรอ ปกตินี่ถ้าเป็นอย่างศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ประมาณเท่าไหร่
โอ้เยอะเลยล่ะที่เข้ามา
ครับ
และอย่างน้อยที่เนี่ยที่ให้บริการพี่น้องประชาชนตาม border pass เนี่ย
ครับ
คนก็จะมาใช้บริการนี่วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง
อืม
NT เขาเร่ง มาติดตั้งให้
ครับกระทบเศรษฐกิจเยอะไหมครับยิ่งเป็นช่วงแบบนี้ที่ปกตินี่คนน่าจะมาเที่ยวกันเยอะ
แน่นอนต้องกระทบ
ครับ
เพราะว่าในเมื่อนักท่องเที่ยวหายไป
ครับ
การค้าการขายก็ ตึงๆเพราะว่าบางทีแม่ค้าขายข้าวแกงเองก็ ค่อนข้างจะเดือดร้อนโดยเฉพาะ
ครับ
วันแรก ที่เกิดเรื่อง
อืม ครับ
บริเวณแถบหน้าอำเภอจะมีร้านข้าวแกง ก็ผมมาเยี่ยมกับแม่ทัพ
ครับ
เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีลูกค้าเลย
ถัดจากอาคารนี้เป็นที่ตั้งของกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสุไหงโก-ลกที่ 6 ครับอสที่บาดเจ็บยังไม่กลับมาทำงานนะครับแต่มีเพื่อนอสคนอื่นๆประจำการตามปกติ
เขาก็ไม่คาดคิดเหมือนกันครับว่าเขาจะใช้แผนนี้
ครับ
ครับเพราะว่าพวกผมก็สู้เต็มที่แล้วครับข้างหน้าป้อมยามโดนไปหนึ่ง
คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาสู้ในที่ตั้งของเราจากปกติต้องไปดูความปลอดภัยของคนข้างนอก
ไม่คิดครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยคือปกติแล้วก็ เฝ้าระวังแต่จกต
ครับ
ครับแต่ว่าชุดเตรียมพร้อมที่นี่50 นายพร้อมอยู่
อืม
แต่เขาเลือกจังหวะที่พวกเราเปิดบวช
คนที่เขาตายที่รู้จัก
รู้จักเพื่อนสนิทเลยครับบัดดี้ผมตอนเป็นฉบับพิเศษเลย
อยู่กัน
บัดดี้กันเลย
ทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับอันนั้นคือน้องใหม่เพิ่งเข้ามาเพิ่งฝึกจบ
พี่เองก็มีครอบครัวและครอบครัวพี่เขาไม่กลัวเหรอ
เขากลัวเขาก็ต้องกลัวนะครับแต่ว่าผม มา สายนี้แล้วมัน ไม่ได้แล้วครับ
ยังยิงอยู่ไหม ขึ้น
รอบนี้มันเขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติการรวมดาว แล้วก็วางแผนมาอย่างรัดกุมต้องใช้คำว่ารัดกุมเพราะว่ารถเนี่ยที่ใช้ปฏิบัติการเนี่ยมีทั้งหมด2คันคันแรกนี่เป็นรถยนต์กระบะ2คันที่ใช้ทำคาร์บอมคือเป็นรถยนต์เก๋งซื้อมาด้วยเต็นท์รถมือสอง
ครับ ครับ
แล้วก็ใช้ Facebook
ครับ
บัญชีปลอม
อืม
ซื้อเสร็จมาจากหาดใหญ่เนี่ยแล้วมาถึงปั๊บเนี่ยมาประกอบที่นี่พอมาถึงวันเกิดเหตุเนี่ยคันแรกเนี่ยที่มาเนี่ยพร้อมกับคนที่มีอาวุธครบมือ
ครับ
มาถึงจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็ยิงใส่ป้อม ด้านหลังของเราซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำป้อมเนี่ยประมาณ2นายก็เรียกว่าเป็นการยิงเปิดทาง
ครับ อืม
แล้วพอรถยนต์เก๋งมาถึงปั๊บเนี่ยไอ้รถยนต์เก๋งคนที่ขับมาเนี่ยก็ปล่อยไหล
อืม
แล้วตัวเองก็กระโดดลงมามีรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งมารับ
ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยพอยิงปั้งปั้งปั้ง ออกไปเนี่ยก็จุดระเบิดเสร็จปั๊บก็ล่าถอยไปในเส้นทางเดิมซึ่งเส้นทางนี้มันจะไปสู่อำเภอสุไหงปาดี
อืม ครับ
ซึ่งเส้นทางนี้มันจะมีอยู่เส้นหนึ่งที่มันเป็นเส้นที่ค่อนข้างจะมืด
อ่า ครับ
และมันก็เลี่ยง ด่านความมั่นคงซึ่งเป็นด่านหลักที่เชื่อมต่อกับปาดีกับสุไหงโกลกนะคะแล้วก็เป็นเส้นทางมืดด้วยเพราะว่าบ้านคนก็ไม่ค่อยมีนั่นเลยก็ใช้ในตัวนั้นเป็นตัวถอยร่น
อืม ครับ อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่เขาไปพบหลังจากนั้นก็คือรถที่ใช้เหลือคันสุดท้ายที่เอามาส่งเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ในสวนปาล์ม
ครับ อืม
ที่สุไหงปาดีเหมือนกันซึ่งรถคันนั้นเนี่ยไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่า
ครับ อืม
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุในสุไหงโก-ลกนี่แหละ
ครับ
เมื่อหลายเดือนก่อนซึ่งก่อเหตุคาร์บอมเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันกับที่ก่อเหตุคาร์บอมที่บ้านพักนายอำเภอเพราะพฤติการเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยจะเหมือนกันเลยแล้วก็
ครับ อืม
ในส่วนของกลุ่มก่อเหตุก็น่าจะเป็นกลุ่มเดิม
ครับ
และทีเนี้ยจุดหนึ่งที่ของความเป็นสุไหงโก-ลกเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นอำเภอที่ติดชายแดน
ครับ
แล้วก็มีป่าเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ง่ายต่อการซ่อนตัวและการหลบหนีเขาเรียกว่าถอยตั้งถอย
อืม ครับ
กลับเนี่ยในส่วนของเจ้าหน้าที่ถึงเชื่อว่าบางส่วนเนี่ยได้มีการกระจายหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
บางส่วนอาจจะยังอยู่ในพื้นที่แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ป่าเขา
พี่ก้อยครับ รอยกระสุนนี่คือรอยใหม่เลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่รอยใหม่ก็เนี่ยพอมาถึงที่บอกว่าจอดตรงนี้ก็ยิงเนี่ยตรงนี้
ครับ อ่า
เพราะตอนนั้นมีที่รอสออยู่ข้างในด้วยใช่ไหมคะพี่
สวัสดีครับพี่
ตอนนั้น ข้างนอกเนี่ยตรงนี้ก็จะมีรอยยิง รอยกระสุนค่ะทั้งหมดเลย
อ๋อ
เพราะมันมีเจ้าหน้าที่ด้วยอยู่ข้างใน
ครับ โอ้พี่เหตุการณ์เกิดสดๆร้อนๆแบบนี้เลย
กำลังใจยังดีครับ
กำลังใจยังดีอยู่นะครับ
ครับผม
ลูกเมียมีหวั่นๆบ้างไหม
ก็ มีลูก ที่ว่าแกกังวลอยู่
ครับ
ลูก เด็กๆนะครับ
ครับ แล้วพ่อบอกไงเวลาลูกกังวล
ก็ ยังไงก็ต้อง เดินหน้าต่อ
ครับ
ครับ
สู้ๆนะพี่นะเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ครับ
ร่องรอยยังอยู่เลยนะครับพี่ก้อย
อยู่เลยใช่ก็เสียหายข้างในจริงๆถ้าวันแรกๆเนี่ยมาเนี่ยของนี้กระจงกระจายแล้วตรงนี้ก็จะมี รอยคราบเลือดด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนอันนี้ก็เป็นเศษชิ้นส่วนของรถของเจ้าหน้าที่ด้วยอะไรเงี้ย ก็มาทั้งหมดแล้วจริงๆเนี่ยมันอานุภาพเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่แค่ตรงที่คาร์บอมที่เราไปกัน
อืม
ตึกนี้ทั้งตึกที่มันเป็นตึกทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นสรรพากรประกันสังคม
ครับ
เสียหายหมดเลยแต่ตอนนี้เขาบิ๊กคลีนนิ่งกันไปแล้ว
หลายคนตั้งข้อสังเกตเรื่องรูปแบบวิธีการที่ใช้ก่อเหตุครับใหม่ไหมความรุนแรงมากกว่าทุกครั้งไหมครับพี่ก้อย
พี่ไม่ได้มองว่าใหม่เพราะว่าทุกครั้งที่มีคาร์บอมเนี่ยลักษณะของการก่อเหตุเนี่ยมันจะมีเป้าหมายที่ชัดอยู่แล้ว
ครับ
อย่างเช่นเหมือนปีที่แล้วเนี่ย เน้นไปที่ในส่วนของแฟลตตำรวจ3ที่เลย
ครับ
ยะลาบันนังสตาแล้วก็ที่นราธิวาสแล้วก็ที่ปัตตานีความเสียหายก็เช่นเดียวกันนะคะพี่ก็ว่าแต่ว่ารูปแบบของการประกอบระเบิดที่มันจะมีความคล้ายคลึงแล้วก็เพิ่มอานุภาพที่มากขึ้นเหมือนรอบนี้ มีสะเก็ดระเบิดเนี่ยที่บรรจุอยู่ในถังในประมาณ100 กิโล
ครับ
แล้วก็จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารวิทยุสื่อสารเนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถที่จะบังคับให้มีความแม่นยำทั้งในส่วนของเวลาและเป้าหมายเมื่อไปถึงแล้ววออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
กับ2เนี่ยรูปแบบของการก่อเหตุครั้งนี้มีการบรรจุน้ำมัน ที่ทำให้รัศมีของอันเนี้ยไปเป็นวงกว้างมากอย่างที่เราเห็นว่าความเสียหายมันไปไกลมากประมาณเกือบ100 เมตรตรงเนี้ยแต่พี่ว่ารูปแบบแบบเนี้ย ถ้าครั้งหนึ่งสำเร็จเนี่ยมันอาจจะถูกนำมาใช้อีกซึ่งมันน่ากลัวเพราะว่ามันสร้างความเสียหายเพราะนอกจากที่จะมีแรงอัดของระเบิดแล้วเนี่ยมันยังทำให้เกิดเพลิงไหม้ด้วย
ครับ อืม
ความเสียหายมันก็เลยจะเยอะ
ครับ
อาจเร็วไปนะครับที่จะสรุปว่าสุไหงโก-ลกจะเป็นไปในทิศทางใดหลังเหตุระเบิดผ่านไปแค่1สัปดาห์แต่ได้เห็นความพยายามของทุกคนที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง อาจเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในเวลานี้